จากความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานของทุกภาคส่วน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย อาทิเช่น ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน การประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านประถมวัย และประถมศึกษา รางวัลผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 เหรียญเงิน ปีการศึกษา 2551 และปีการศึกษา 2552 และมีพัฒนาการของผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ระหว่างปีการศึกษา 2550 ถึง 2551 รางวัลโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง ประจำปีการศึกษา 2553 จากคณะอนุกรรมการส่งเสริมการพัฒนาประชาธิปไตย ในคณะกรรมการเอก